สวัสดีครับ ช่างต้อมเพชรบุรีนะครับ วันนี้ก็ มาอยู่กับฝาสูบนะครับ ตัวนี้เป็นฝาสูบเวฟ125นะครับ เป็นงาน ฝาสร้างนะครับ ก็สั่งได้เลยนะครับ อันนี้ก็ เป็นบ่าวาล์วนะครับ เหล็กนะครับ ธรรมดานะครับ ก็ จะ ไม่ธรรมดาแบบ บ่าทั่วไปจะพิเศษกว่านิดนึงนะครับ แต่ว่าก็ โอเคพอใช้ได้นะครับ แต่ก็ถ้าเกิดใครอยากได้บ่าแข็งพิเศษ นะครับ ก็จะมีอีกอย่างหนึ่งนะครับ เป็นบ่าแข็งพิเศษนะครับอันนั้นก็เอาไว้สำหรับวาล์วใหญ่ๆ หรือว่ารถทริปไกลๆนะครับ ที่ว่า ประกอบทีเดียวแล้วไม่อยากรื้อบ่อยนะครับกำลังอัดยังดีอยู่ไม่ต้องรื้อมาบดวาล์วบ่อย มาตำวาล์วบ่อยนะครับ ก็สั่งบ่าแข็งพิเศษไปราคาก็จะแพงกว่ากันนะครับ แพงกว่ากันมากนะครับ500-600 บาทเลยนะครับ ตัวนี้ก็ เป็นของลูกค้านะครับ สั่งทำไว้นะครับ ฝาก็ เป็นหลอดเดิมนะครับ นี่ครับ หลอดเดิม ฝาหลอดตรงนะครับ วาล์วโซนิกนะครับ ลูก54เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่า มันจะหลบวาล์วพ้นไหมครับ อันนี้หลอดเดิมนะครับ ไม่ได้เปลี่ยนหลอดเยื้อง นะครับ ถ้าเกิดหลอดเยื้องนะครับ จะเน้นใส่ลูกใหญ่เลยนะครับ ก็คือแบบนี้นะครับ หลอดวาล์วเยื้องนะครับ เห็นไหมครับ เขาจะเยื้องช่วงนี้ ช่วงที่ว่า เป็นหลอดจะไม่ตรงนะครับ รูเนี่ยเขาจะเยื้องเอียงอยู่นะครับ นี่ครับ เอียงอย่างนี้นะครับ เอียงเลยนะครับ เวลาเราตีนะครับ เราก็ต้องเอาด้านเยื้องเนี่ยขึ้นเห็นไหมครับ มันจะออกไม่กลางนะครับ เห็นไหม แต่ตรงนี้จะกลางนะครับ จะเจาะเยื้องขึ้นบนนี่แบบนี้ เวลาตีหลอดเราก็ต้องตีท่านี้นะครับ ถ้าไปตีผิดท่าตีลงท่านี้ใบวาล์วก็จะมาชนกันนะครับ ที่เขาเยื้องหลอดเนี่ย นะครับ เพื่อให้องศาของใบวาล์ว2ใบเนี่ยมันขยายห่างออกจากกัน ขยายห่างออกจากกันนะครับ เพราะว่าใบวาล์วมันใหญ่จะได้ไม่เกี่ยวกันไม่ชนกัน นะครับอันนี้เป็นหลอดเดิมไม่ใช่หลอดเยื้องแบบนี้นะครับ เพราะว่าสาเหตุที่ทำหลอดเดิม เพราะว่า ลูก54นะครับ มีค่อนข้างขนาดเล็กมากนะครับ ขนาดลูกสูบลูก54ค่อนข้างจะเล็ก แล้ววาล์วเนี่ยวาล์วโซนิกลูก58นะครับ วาล์วเนี่ยส่วนมากจะเอาไปใส่ลูก58กัน จะหลีกันเต็มที่ก็56นะครับ คาเซ่วาล์วโซอะไรพวกนี้ นะครับ แต่จริงๆแล้วโซนิกเดิมๆของเขาพื้นฐานเขา28 24นะครับ ID 28 ไอเสีย24 จะใส่อยู่ประมาณลูก58ก็คือลูกโซนิก นะครับ ทีนี้ลูกค้าอยากได้ใส่ลูก54นะครับ ซึ่งลูกสูบจะเล็กกว่า อีก4มิลนะครับเราก็จึงจำเป็นต้องใช้หลอดเดิม นะครับเปลี่ยนบ่าเข้าไป อันนี้เป็นหลอดเดิมนะเปลี่ยนบ่าเข้าไป นี่ก็จะอยู่ช่วงระยะ นะครับ ใช้กับลูกเดิมของเวฟ125นะครับก็คือ ประมาณ54นี่แหละนะครับลูกเดิมในไซส์อ่ะ125ของเดิมก็ประมาณ 52.4 นะครับประมาณไซส์150นะครับก็ประมาณ53 53.9 ประมาณ54อะไรประมาณเนี้ยนะครับ ไซส์100ลูก125ก็ประมาณ 53.4 นะครับ53.4 ไซส์150ก็ประมาณ 53.9 นะครับเกือบ54นะครับนี่ก็คือ วาล์วโซนิกนะครับสำหรับใส่ลูกเดิมลูกเชียร์ลูก54พวกเนี้ยก็ใช้หลอดเดิมทำ นะครับทีนี้มาดูลูกสูบกันนะครับจบไปเรื่องของฝาแล้ว นะครับฝาก็ หลอดเดิมเปลี่ยนบ่าเปลี่ยนวาล์วแล้วก็ทำท้ายวาล์วอ่ะ เนี่ยให้ยาวกว่าเดิมสักมิลหนึ่งเพื่อที่ว่าวาล์วใหญ่แล้วไหนๆก็จะวาล์วใหญ่แล้วก็รองรับกับแคมองศาสูงไปเลย นะครับสูงกว่าเดิมสักมิล2มิลไปเลยนะครับ ทีนี้มาดูลูกสูบนี่ครับลูกสูบ ให้ดูครับว่า อันนี้ลูกเดิมของลูกค้านะครับที่ทำใส่มานะครับลูกเดิมลูกค้าที่ทำใส่มา อันนี้ก็สภาพก็โอเคอยู่นะครับลูกค้าจะใช้ลูกเดิมนะครับแต่ว่าเปลี่ยนฝาเป็นวาล์วใหญ่นะครับ ทีนี้ปัญหาของมันนะครับดูครับปัญหาของมันคืออะไรนะครับ ปัญหาของมันก็คือนะครับ เวลาเราจะหลบวาล์วเนี่ย ไอตอนวาล์วเดิมที่ลูกค้าหลบอยู่เนี่ย นะครับมันก็พ้นนะครับแต่ว่าพอขยายวาล์วไปนะครับดูสิครับ มันจะหลบกันไม่พ้นครับมันจะเฉี่ยวร่องแหวนนะครับแถวๆตรงนี้นะครับ แล้วอันนี้เป็นลูกเชียร์ธรรมดาด้วยนะครับเป็นลูกเชียร์ธรรมดาไม่ได้เป็นลูกซิ่งหัวนูนนะครับที่สามารถหลบวาล์วได้เยอะ หรือว่าอะไรเลยนะครับทีนี้การหลบวาล์วนะครับโอ้โหค่อนข้างจะวัดใจเลยนะครับ ถ้าหลบไม่ดีคือร่องแหวนทะลุเลยนะครับอันนี้54วาล์วโซก็จะทำยากมากเลย นะครับเดี๋ยวเราลองมา หลบดูก่อนนะครับเอาอย่างละนิดอย่างละนิดก่อนนะครับแล้วก็ ที่สำคัญ ตอนไม่ปาดหัวลูกสูบเนี่ยนะครับยังไม่ค่อยเท่าไหร่นะครับยังห่างไกลร่องแหวนอยู่เห็นไหม นี่ห่างไกลร่องแหวนอยู่นะครับ แต่ว่ารถลูกค้าเนี่ยมีชัก3ด้วย ความยากของเขานะครับลูกเฉียชัก3นะครับวาล์วโซนิกนี่ ก็ให้เอาวาล์วเล็กกว่านี้ลูกค้าก็ไม่เอาครับ <laughs> อยากได้วาล์วใหญ่นะครับผมก็จะพยายามจัดให้นะครับ ตามสั่งเลย นะครับพอเราปาดหัวลูกสูบไปเนี่ย นะครับลงอีกนิดนึงเนี่ย มันก็จะชิดร่องแหวนมานะครับ เวลาหลบเนี่ยมันก็ต้องเยื้องออกไปอีกนะครับขอบขอบนี่เลย นะครับเกือบจะถึงร่องแหวนนะครับ ออกไปขอบขอบนี่เลยเพราะว่าอันนี้คือเขาหลบวาล์วเดิมมานะครับซึ่งวาล์วเดิมเนี่ยมันเล็กกว่านี้ ประมาณ3มิล4มิลเลย ไอดีเนี่ยเล็กกว่า4มิลนะครับส่วนไอเสียเนี่ยเล็กกว่า3มิลเลยนะครับไอเสียเนี่ยหลบได้ไม่ค่อยน่าเป็นห่วงนะครับไอเสีย ส่วนไอดีเนี่ยนะครับลำบากมากนะครับ ก็อันนี้ใครจะทำลูกเล็กวาล์วใหญ่นะครับดูคลิปนี้ไว้เลย นะครับอันนี้หลอดเดิมไม่ได้หลอดเยื้องด้วยนะครับถ้าเกิดหลอดเยื้องเนี่ยหลบยากกว่านี้เผลอๆหลบไม่ได้เลยเผลอๆหลบปุ๊บนี่เลยเข้าร่องแหวนนี่เลยนะครับวาล์วเปิดไม่ได้เปิดมาก็ชนเปิดมาก็ชนผลสุดท้ายต้องเปลี่ยนฝากันหลีวาล์วกัน นะครับหรือไม่ก็ต้องจมวาล์วให้ลึกลงไป จมวาล์วก็คือนะครับปาดบ่าทิ้งลงไป นะครับเอาวาล์วเนี่ยถอยหลังลงไปอีกจมใบลงไปเพื่อที่จะอะไรครับเพื่อที่ให้วาล์วเปิดแล้วไม่ชนหัวลูกสูบนะครับเพราะฉะนั้นแล้วกำลังอัดก็จะน้อยพอเราจมบ่าเข้าไปรถก็จะวิ่งไม่ค่อยดีต้องเอาลูกหัวนูนเข้ามาแก้นะครับพอลูกหัวนูนเข้ามาแก้ก็หลบวาล์วยากเหมือนเดิมนะครับ อันนี้เดี๋ยวเราจะลองนะครับ หลบวาล์วเสร็จแล้วเราจะเปิดวาล์วออกมาดูแบบเนี้ย เนี่ยออกมาดูทั้งคู่เลยว่ามันพ้นเปล่าถ้าเราเปิดได้ประมาณเนี้ยนะครับก็คือช่วง overlap มันอะ ถ้าเกิดว่าพ้นนะครับยังไงก็พ้นแต่ถ้าเปิดมาแล้วติดยังไงก็ติดชนต้องขยายลูกเพิ่ม นะครับหรือว่าก็ต้องกลึงขอบใบวาล์วทิ้งไปนะครับ ไม่อย่างนั้นแล้วใส่ประกอบไม่ได้พังแน่นอนครับแทนที่จะวิ่งดีนะครับนี่ครับลูกเล็กวาล์วโตนะครับก็ เดี๋ยวเรามาหลบวาล์วดูกันเลยครับว่าเป็นยังไง ค่อนข้างจะวัดใจเลยนะครับวัดใจคนทำอะไหล่นะครับ คนประกอบนี่ประกอบง่ายครับแต่คนทำอะไหล่นี่ยังเสียวๆอยู่เลยนะครับไม่รู้ว่าจะทะลุร่องแหวนหรือเปล่า ก็ต้องลองดูนะครับ ลูกค้าสั่งโจทย์มาแบบนี้ครับ เราก็ต้องแก้โจทย์ให้ได้ครับนี่ครับ54วาล์วโซนิกนะครับโหโหดมากครับ ถ้าสั่งวาล์ว F4 นี่หมดสิทธิ์เลยนะครับทำไม่ได้แน่นอน <laughs> นี่ครับเฉี่ยวล่องแหวนไปเลย นี่ครับ อยู่ประมาณนี้ เฉี่ยวล่องแหวนไปเลยนะครับแต่ยังไม่ทะลุนะครับเห็นไหมครับ ไม่ทะลุเดี๋ยวต่อทางไอเสีย นิดนึงนะครับ ไอเสียก็เช่นเดียวกันครับ หมิ่นแต่หมิ่นน้อยกว่า ID นะครับ เพราะว่า ID ใบวาล์วค่อนข้างใหญ่ครับ28ไอเสียมันแค่24เองนะครับ น่าจะหลบง่ายกว่า เยอะเลยนะครับ ทางไอเสียไม่ค่อยหมิ่นเท่าไหร่นะครับ เวลาหลบวาล์วก็จินตนาการดูจากฝาเอานะครับ เราทำฝาแบบไหนก็หลบลูกแบบนั้นเลย นี่เดี๋ยวต้องไปปาดลูกสูบทิ้งอีก1 มิลนะครับ เพราะว่ารถชัก3นะครับ ใส่ประเก็นประมาณ2 มิลนะครับ โซ่เดิมเขาจะได้ใส่ได้นะครับ โอเค เสร็จแล้วนะครับ สำหรับการหลบวาล์วเพิ่มนะครับ นี่ครับ ID นี่เยื้องออกมา เยอะเลยนะครับ เยอะเลย เกือบทะลุเลยอย่างที่ผมบอกนะครับ ทีนี้มาดูฝากันนะครับ เอามาประกบใส่ฝากันดู ว่าวาล์วจะเปิดได้ไหมครับนี่ครับ อันนี้ทาง ID นะครับ ID อันนี้ไอเสีย EX นะครับ ก็คว่ำลงอย่างนี้ นะครับ ทีนี้ก็ลองเปิดวาล์วดูนะครับ ว่าเปิดได้ไหมนะครับ โอเคครับ อันนี้เปิดได้นะครับนี่ครับ ID นะครับ ID เปิดได้นะครับ ช่วง overlap นะครับ เดี๋ยวดูไอเสียกันต่อ นี่เป็นการวัดแบบคร่าวๆนะครับ เนี่ยวาล์วเปิดได้2ตัวเลย แสดงว่าหลบวาล์วพ้น นะครับ แล้วประกอบจริงๆเนี่ยหัวลูกสูบจะไม่ขึ้นมาถึงขนาดนี้นะครับ หัวลูกสูบมันจะขึ้นไม่สุดประมาณมิลครึ่งมิลนะครับเนี่ยเดี๋ยวผมยกวาล์วออก ยกลูกสูบออกนะครับ นี่ครับวาล์วช่วง overlap นะครับ อันนี้ก็หลบวาล์วพ้นแล้วนะครับ พ้นแล้ว โอ้โห ตอนแรกใจหายเลยครับ เพื่อนๆ นี่หมุนได้ด้วยนิดนึง นะครับ เผื่อประกอบเสื้อฝาเบี้ยวเอียงนะครับ วาล์วก็ไม่ชนไม่ตำ ตอนแรกกะว่าคงจะหลบไม่พ้นนะครับ โอ้โห หาวิธีทำให้จนได้นะครับ ก็คือไม่ต้องเปลี่ยนหลอดวาล์วนะครับ ตอนแรกทำไปแล้วฝาหนึ่งนะครับ เปลี่ยนหลอดเยื้องออกมาองศาหนึ่ง ปรากฏว่า ใส่แล้วหลบวาล์วไม่ได้นะครับ อันนี้ก็หลบแบบสุดๆแล้วนะครับ เนี่ยเกือบจะ ทะลุร่องแหวนแล้ว นะครับ ถึงจะพ้น ก็โหดมากครับ 54 วาล์วโซเลยนะครับ ชัก3ด้วยนะครับ น่าจะวิ่งดีอยู่นะครับ ฝาตัวนี้นะครับ เพราะว่าผมตั้งใจทำให้พิเศษเลย นะครับ ก็สนใจสั่งได้นะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ